เรื่องราวของสถิติสุดยิ่งใหญ่ที่ไม่น่าจะมีใครทำลายลงได้แม้จะในอีก 10 ปีข้างหน้าก็ตาม กับการสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่สามารถทำประตูในนามสโมสร รวมทุกรายการได้ถึง 700 ประตู เหนือกว่าลิโอเนลเมสซี่ เปเล่ โรมาริโอ แกรดมุลเลอร์ ยูเซบิโอ เขาคนนั้นก็คือคริสเตียโนโรนัลโด และเพื่ออรรถรสในการรับชมฟุตบอลทีมโปรด และบอลโลกครบทุกแมตช์ท่านสามารถรับชมบอลสดฟรีได้ทาง www.soccernews99.com ในที่สุดนักฟุตบอลเจ้าของสมญานาม CR7 คริสเตียโนโรนัลโด ก็สามารถทุบสถิติกลายเป็นนักบอลคนแรกของประวัติศาสตร์โลกลูกหนัง ที่สามารถยิงประตูในนามสโมสรได้ โดยแตะหลัก 700 ลูกรวมทุกรายการทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วย โดยได้รับการจดบันทึกและยืนยันโดยสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ ซึ่งถือเป็นองค์กรที่รวบรวมสถิติมีที่มาที่ไปครบถ้วน พร้อมหลักฐานการอ้างอิงข้อมูลสถิติการยิงประตูได้มากถึง 700 ลูกของคริสเตียโนโรนัลโดที่พยายามทำอยู่นาน จนมาสำเร็จลงได้ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากได้รับโอกาสถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในเกมที่ต้องออกไปเยือนทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน โดยในฤดูกาลนี้คริสเตียโนโรนัลโดในวัย 37 ปี กับการหวนกลับมาลงเล่นให้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคำรบที่ 2 ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เจ้าตัวมักจะได้ออกสตาร์ทในซุ้มม้านั่งสำรองแทบจะตลอดในลีกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา มีเพียงนัดเดียวเท่านั้นในเกมบุกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่ม0-4 ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นอกนั้นจะได้ลงไปเล่นเป็นตัวจริงในฟุตบอลยุโรปถ้วยรองอย่างยูฟ่ายูโรป้าลีกแทน ถึงโอกาสจะน้อย แต่ทว่าเจ้าตัวก็สามารถกลับมายิงประตูในพรีเมียร์ลีกในรอบ 8 เดือนได้สำเร็จ หลังถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาแทนอองโตนี่มักซิยาวที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหลัง โดยใช้เวลาในสนามไปเพียงแค่ 15 นาที โดยเป็นคาเซมิโร่แทงบอลทะลุครึ่งสนามไปให้กับโรนัลโด ได้โชว์สปีดเลี้ยงบอลไปดวลเดี่ยวกับจอร์แดนพิกฟอร์ด ก่อนที่จะยิงยัดด้วยซ้ายเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างเฉียบคม ในช่วงท้ายครึ่งแรก และกลายมาเป็นประตูชัยของเกม พร้อมการสร้างประวัติศาสตร์กับลูกยิงที่ 700 ในนามสโมสรของเจ้าตัวได้สำเร็จ จนถึงตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดได้เป็นแข้งหลักของทีมมาแล้ว 4 สโมสร ลงเล่น 945 เกม โดยเริ่มต้นลงสนามในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนในวัยเพียง 17 ปี เป็นที่ก่อกำเนิดประตูแรกของเขา ก่อนจะมาเป็นตำนานในทุกวันนี้ โดยเกมในนัดนั้นทัพสิงโตเขียวขาวเปิดบ้านเอาชนะทีมโมเรเรนเซ่ไปได้ 3-0 และเกมดังกล่าวเป็นการให้โอกาสเด็กหนุ่มวัย 17 ปี 5 เดือน ลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรก ก่อนที่เจ้าหนูที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะไม่ทำให้ผิดหวังด้วยการซัดไปถึง 2 ประตู และนั่นก็เป็นฤดูกาลแรกและฤดูกาลเดียวที่เจ้าตัวได้มีโอกาสเล่นในลีกสูงสุดพรีเมราลีกาโปรตุเกสจากการลงสนามให้สปอร์ติ้งลิสบอนไปทั้งหมด 31 นัดทำไปได้ 5 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ก่อนจะย้ายไปอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยวัย 18 ปีตลอดระยะเวลา 7 ฤดูกาลในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรอบแรกเจ้าตัวลงสนามไป 292 เกมทำไปได้ 118 ประตู ก่อนจะได้ย้ายตัวเป็นสถิติโลกในตอนนั้นด้วยค่าตัว 94 ล้านยูโร สู่ทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดพร้อมบรรเลงเพลงแข้งเพื่อสร้างชื่อจนเป็นตำนานอีกคนในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวตลอดระยะเวลา 10 ปี ลงสนามให้เรอัลมาดริดไปทั้งสิ้น 438 เกมทำประตูไปได้มากถึง 450 ประตู แล้วได้ตัดสินใจย้ายไปลิ้มลองความท้าทายใหม่ในบอลกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีกับทีมไอมารายูเวนตุสด้วยวัย 33 ปี กับโอกาสลงเล่นในถิ่นอาริอันสเตเดียม 3 ปีเต็ม กับจำนวนลงสนามให้ทัพเบียงโคเนลี่ 134 นัดทำไปได้ 101 ประตู ก่อนจะหวนกลับมาสโมสรที่เปรียบดังบ้านเกิดหลังที่ 2 อีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลปี 2021 ถึงปี 2022 ปัจจุบันเจ้าตัวลงสนามช่วยทีมเป็นคำรบที่ 2 ไปทั้งสิ้น 48 นัดทำไปได้ 26 ประตู และก็แน่นอนครับ กับประตูชัยเหนือเอเวอร์ตันในเกมล่าสุดทำให้โรนัลโดในวัย 37 ปี 8 เดือน สามารถทำประตูไปได้ถึง 700 ลูก ในขณะที่ผลงานกับทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสเจ้าตัวที่ได้รับบทกัปตันทีมก็ซัดรวมไปถึง 117 ประตู จากการลงสนามในทีมชาติ 191 เกม แถมยังสามารถที่จะเพิ่มสถิติในฟุตบอลโลก 2022 ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ที่กำลังจะเริ่มในอีกไม่ถึง 2 เดือนข้างหน้านี้ได้อีกด้วย ย้อนกลับมาพูดถึงการบันทึกสถิติโลกฟุตบอล และเป็นที่ยอมรับของสื่อมวลชนทั่วโลก อย่างองค์กรสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ ได้เผยข้อมูลการทำประตูของผู้เล่นทั่วโลกในนามสโมสรว่า จนถึงตอนนี้มีเพียงแค่ 23 รายเท่านั้น ที่สามารถยิงประตูทะลุหลัก 500 ลูกได้สำเร็จ โดยคริสเตียโน โรนัลโดเป็นผู้เล่นอันดับที่ 1 ทำประตูไปทั้งสิ้น 700 ประตู อันดับที่ 2 ตามมาติดๆกับลีโอเนลเมสซี่ทำไปแล้วทั้งสิ้น 690 ประตู อันดับที่ 3 เป็นตำนานศูนย์หน้าทีมชาติบราซิล ที่ถูกสื่อบ้านเกิดเคลมว่าทำประตูในนามสโมสรไปมากกว่า 1,200 ประตู แต่พอมาไล่นับสถิติในการแข่งขันอย่างเป็นทางการก็ลดลงเหลือเพียงแค่ 679 ประตูเท่านั้น อันดับที่ 4 เป็นรุ่นน้องร่วมชาติของเปเล่นั่นก็คือโรมาริโอทำไปได้ 691 ประตู ปิดท้ายด้วยอันดับที่ 5 นั่นก็คือวีรบุรุษลูกหนังแม็กย่าฮังการีอย่างเฟเรนซ์ ปุสกัสทำไปได้ 645 ประตู ส่วนนักเตะใน 23 รายชื่อที่ยังไม่เลิกเล่น สามารถทำประตูเพิ่มสถิติให้กับตนเองได้อยู่ นอกเหนือจากโรนัลโดและเมสซี่แล้ว ก็ยังมีโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กับทีมบาร์เซโลนาสลาตัน อิบราฮิโมวิชกับทีมเอซีมิลาน ลุยส์ ซัวเรสกับทีมปัจจุบันอย่างนาซิอองนาวสโมสรบ้านเกิดในอุรุกวัย แต่ก็มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากกลับมาล่าตะข่ายในทวีปยุโรปอีกรอบนะครับ ก็จบลงไปแล้วกับการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการยิงประตูถล่มตะข่าย 700 ประตูในนามสโมสรกับเจ้าของสมญานาม CR7 คริสเตียโน โรนัลโด ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคริสเตียโน โรนัลโดด้วยครับ